โครงการหมออาสามาหานะเธอนะครับก็มีวัตถุประสงค์ให้บริการกิจกรรมบำบัดที่บ้านนะครับ ในขอบเขตของการให้ผู้ปกครองและก็เด็กพิเศษนะครับสามารถที่จะดูแลกันเองได้ที่บ้านภายใน 6 สัปดาห์ครับ เด็กพิเศษกลุ่มนี้คือมีความต้องการอยู่ 3 กลุ่ม คือเด็กที่มีสายตาเลือนลาง เด็กที่มีปัญหาเรื่องการกินลำบากนะครับแล้วก็เด็กที่มีปัญหาเรื่องของสมองพิการนะครับเราก็ในกลุ่มนี้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องการที่จะเป็นการฝึกที่บ้าน เขาไม่รู้เลยว่าฝึกครั้งหนึ่งเนี่ยซึ่งในคลินิกเนี่ยเราฝึกชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าที่บ้านเนี่ยมีความต้องการมากกว่านั้นคือ 4 ชั่วโมงต่อครั้ง แล้วก็เราสามารถติดตามผลต่อเนื่องประมาณ 6 สัปดาห์ซึ่งเหมือนกันในต่างประเทศ ผู้ที่ได้รับประโยชน์นี่คือครอบครัว 20 ครอบครัวแรกเนี่ยนะครับที่เขาประสบความสำเร็จแล้วในการดูแลเด็กพิเศษได้ด้วยตัวเองประมาณ ที่เราไปเนี่ยเราจะให้คำแนะนำให้สาธิตให้เขาดูว่าทำกิจกรรมบำบัดยังไง ครั้งหนึ่งเราก็ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับในการที่ดูแลแล้วก็เดินทางไปที่บ้านโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายครับ เท่าที่ผ่านมาคือผู้ปกครองมีความพอใจนะครับที่เขาสามารถรู้เทคนิค แล้วก็วิธีการจัดสิ่งแวดล้อมที่บ้าน จัดกิจกรรมเกี่ยวกับการพัฒนาเด็กได้ถูกต้องมากขึ้น รวมทั้งเราได้ให้นักศึกษากิจกรรมบำบัด และก็อาจารย์ได้มีส่วนร่วมจิตอาสาครั้งนี้ด้วยครับ
นี้ก็นับว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้เข้าร่วมในการทำกิจกรรมกับอาจารย์ป๊อปนะคะ เพราะว่าเหมือนกับเป็นโครงการที่เริ่มต้นนะคะทำให้คนอื่นนะคะตระหนักถึงการให้ความสำคัญที่พ่อแม่ค่ะต้องดูแลพัฒนาการของลูกด้วยตัวของตนเองอะค่ะโดยที่นักกิจกรรมบำบัดจะเข้าไปให้ home program หรือว่าให้เหมือนกับโปรแกรมในการดูแลเด็กๆอะค่ะตามแนวทางของกิจกรรมบำบัดอะค่ะกับผู้ปกครองถึงที่บ้านนะคะทำให้ผู้ปกครองเห็นว่าในสิ่งแวดล้อมอะค่ะที่เป็นจริงเนี่ยเขาสามารถส่งเสริมพัฒนาการของลูกของเขาให้ก้าวหน้าต่อไปได้อะค่ะ
หลังจากเสร็จสิ้นโครงการนี้นะครับก็คือเด็กเนี่ยมีพัฒนาการที่ดีขึ้น เช่น เด็กสามารถกินอาหารได้ เด็กมีการรับรู้ทางสายตาที่ดีขึ้น หลังจากที่สายตาเลือนลาง แล้วก็เด็กเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนไหวทำกิจกรรมการดูแลตัวเองได้นะครับในภาวะสมองพิการครับ ก็มีความรู้สึกมีความสุขนะครับ แล้วก็พอใจในผลลัพธ์เพราะว่าโครงการนี้ได้เป็นโครงการตัวอย่างของ Ignite Thailand แล้วก็สามารถที่จะให้ผู้ที่มีจิตอาสาทั่วๆไป ได้นำโครงการนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ครับ ตอนนี้นะครับมีโครงการที่เริ่มไป 1 ปีแรกเนี่ยเราได้ 20 ครอบครัวที่ประสบความสำเร็จในการดูแลลูกได้นะครับใน 6 สัปดาห์ จากนั้นเนี่ยเรามีความคิดริเริ่มว่าจะนำภาพที่เราไปบันทึกไว้เนี่ยมีการเขียนเป็นลายเส้น แล้วก็ใส่ไปในเล่มหนังสือนะครับที่จะแจกจ่ายไปทั่วประเทศเร็วๆนี้ครับ อยากฝากผู้ชมให้รู้จัก ค้นหาความสามารถของตัวเอง แล้วก็ความสุขในชีวิตที่เป็นอยู่นะครับ แล้วถ้าเกิดมีความคับข้องใจที่ไม่สามารถดำเนินชีวิตได้ ก็สามารถปรึกษานักกิจกรรมบำบัดที่มีอยู่ทั่วประเทศไทยได้ครับ